ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แผนสองต้องมา ห้าแข้งที่ลิเวอร์พูลอาจเซ็นแทนที่โมซาลาห์สถานการณ์เรื่องสัญญาของโมฮาเหม็ดซาลาห์ยังคงไม่มีความคืบหน้า ดังนั้นลิเวอร์พูลอาจต้องเตรียมแผนสองหากเกิดเหตุไม่คาดฝันหลังจบฤดูกาลนี้ บังโมเพิ่งตะบันไป สี่สิบแปด ประตูจากการเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เก้าสิบ แมตช์ ทำให้เขากลายเป็นนักเตะชาวแอฟริกาคนแรกที่ทำสกอร์ได้สูงสุดในหน้าประวัติศาสตร์เกมถ้วยใบโตยุโรปซาลาห์ถือเป็นหนึ่งในตำแหน่งของลิเวอร์พูลไปแล้ว หลังมีส่วนสำคัญในการช่วยลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จมากมายมหาศาล และแน่นอนว่าสาวกเดอะคอปอยากให้เขาอยู่กับทีมจนกระทั่งแขวนสตั๊ด กระนั้นสัญญาปัจจุบันของนักเตะเหลือเพียงแค่ เก้า เดือนเท่านั้น และเรื่องการต่อสัญญาใหม่ก็ไม่มีความคืบหน้า นั่นหมายความว่าเขาสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมนอกดินแดนอังกฤษได้ในทันทีในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ทันทีข่าวลือเรื่องอนาคตของซาลาห์แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว แต่การที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าอาจอยู่กับทีมเป็นปีสุดท้ายหลังจบแมตช์ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนที่ผ่านมา และถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆ บอร์ดบริหารจำเป็นอย่างยิ่งต้องเตรียมแผนสำรอง งานนี้พวกเขาคงต้องรีบควานหาผู้เล่นที่มีศักยภาพใกล้เคียงหรือเหนือกว่าซาลาห์มาร่วมทัพ และจะมีใครที่พอจะเข้ามาทดแทน King of Egypt ได้บ้าง ลองพิจารณากันได้เลย หนึ่งจารอดโบเว่นสำหรับจาลอดเป็นนักเตะที่มีข่าวลือกับลิเวอร์พูลมาหลายครั้งหลายหน หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ดาวเตะทีมชาติอังกฤษซัดไป ยี่สิบ ประตูและ สิบ แอสซิสต์จากการเล่น สี่สิบสี่ เกมในทุกรายการให้ต้นสังกัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในซีซั่นนี้ พร้อมกับโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างสม่ำเสมอ ก่อนหน้านี้เขาถูกยกให้เป็นซาร่าแห่งเวสต์แฮมนั่นแสดงให้เห็นว่าไม่มีใครที่จะเหมาะสมในการเข้ามาแทนที่บังโมได้เท่ากับโบเว่นอีกแล้ว ที่สำคัญเจอร์เก้นคล็อปยังเคยชื่นชมเจ้าตัวว่าเป็นนักเตะคนโปรด อย่างไรก็ตามการจะดึงโบเว่นมาร่วมทัพคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะเวสต์แฮมต้องการค่าตัวประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์หากอยากได้ตัวแข้งรายนี้ไปเสริมทัพ เพราะนักเตะเพิ่งจะขยายสัญญาระยะยาวกับสโมสร ซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายน สองพันสามสิบ สอง ควีชาควาลัสเคเลีย แนวรุกสโมสรนาโปลีเป็นอีกหนึ่งในนักเตะระดับท็อปที่ลิเวอร์พูลล็อกเป้าเอาไว้เช่นกัน เนื่องจากเขาสร้างผลงานชั้นยอดให้กับต้นสังกัดในศึกเกาโชซิราและยังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับจอร์เจียในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วย ควาลัสเคเลียได้รับการพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในปีกที่เก่งที่สุดในยุโรปในช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมา และอย่างที่บอกเอาไว้ในย่อหน้าแรก เขาเล่นได้อย่างน่าประทับใจให้กับจอร์เจียในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทำให้สเปนต้องเจองานหนักในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายจากดินาโมบาตูมีมาเล่นกับนาโปลีเมื่อปี สองพัน ยี่สิบสอง และลงสนามไปแล้ว เก้าสิบหก เกมให้กับทัพอาสูรา พร้อมตะบันไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูกับ ยี่สิบแปด แอสซิสต์ให้ต้นสังกัด สตาร์ทีมชาติจอร์เจียวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรชั้นนำในยุโรป โดยศักยภาพของเขาทำให้แฟนบอลจำนวนมากตั้งฉายาว่าควาลาโดน่า ซึ่งมีรากศัพท์มาจากชื่อของดิเอโก มาราโดน่า ตำนานกัปตันทีมอาร์เจนตินาและนาโปลี ถ้าหากควารัสเคเลียเป็นเป้าหมายของหงส์แดงงานนี้ พวกเขาอาจต้องมีการปรับแนวรุกใหม่นิดหน่อย เนื่องจากนักเตะมีแนวโน้มจะทำผลงานได้ดีในการเล่นทางฝั่งซ้ายมากกว่า สาม ราฟินญา ย้อนกลับไปตอนที่เล่นให้ลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ราฟินญาสร้างผลงานระดับปรากฏการณ์ให้กับทัพยูงทอง เมื่อตะบันไปถึง สิบเอ็ด ประตูกับ สาม แอสซิสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และยังคงรักษามาตรฐานเอาไว้เมื่อย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนา ซึ่งเขาเกี่ยวข้องโดยตรงกับจำนวนประตูของทีมถึง ห้าสิบห้า ลูกจาก เก้าสิบเจ็ด เกมสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีข่าวพัวพันกับราฟินญามาแล้ว ขณะเดียวกันนักเตะเคยปฏิเสธโอกาสย้ายไปเล่นให้เชลซี และสองสโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลสนใจสตาร์ชาวบราซิเลียนมานานแล้ว เนื่องจากว่าเขามีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับซาลาห์ทั้งถนัดเท้าซ้ายและเล่นแนวรุกฝั่งขวา และชอบที่จะเลี้ยงตัดเข้าในก่อนจะตะบันประตูด้วยเท้าข้างถนัดถ้าหากเดอะเรดได้ตัวราฟินญามาร่วมทัพนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแท็กติกอะไรทั้งนั้น แต่การจะเซ็นสัญญากับเขาไม่ง่ายแน่นอน เพราะเจ้าตัวค่อนข้างรักบาซ่า แต่ถ้าหากกล้าทุ่มเงินมาศาลเจ้าบุญทุ่มก็อาจยอมปล่อยตัว เพราะพวกเขาต้องการแก้ปัญหาการเงินอยู่แล้ว ซีโยฮันบากาโยโก นี่คือหนึ่งในปีกที่เล่นได้อย่างน่าตื่นเต้นของ พี เอส วี ไฮโอเฟน และเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลมาตลอดช่วงซัมเมอร์ล่าสุด ที่สำคัญผู้อำนวยการกีฬาของทีมยังยอมรับว่านักเตะรายนี้คงจะไม่ได้เล่นให้กับ พี เอส วี เพราะฟอร์มที่โดดเด่นแบบนี้ทีมชั้นนำอยากได้มากมายลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจคว้าตัวบากาโยโกในช่วงเวลานั้น และแน่นอนว่าด้วยศักยภาพของเขามีความเป็นไปได้สูงมาก ที่จะเป็นออปชั่นที่ดีในการนำมาแทนที่ซาลาห์ส่วนค่าตัวก็ไม่แรงแค่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมวัย ยี่สิบเอ็ด ปีตะบันไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์ให้กับไฮโอเฟน เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนที่จะได้โอกาสติดทัพบ้านเกิดไปโชว์ของในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ บากาโยโกได้ลงเล่นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้และซัดไป สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์จากการเล่น เก้า เกมในทุกรายการ แต่กระนั้นชื่อของนักเตะอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเดอะเรดในตอนนี้ ห้า เฟเดริโก เคียซ่าจะว่าไปแล้วลิเวอร์พูลก็เตรียมความพร้อมมาแล้วด้วยการเซ็นสัญญากับเคียซ่าช่วงซัมเมอร์นี้ แต่แน่นอนว่าด้วยปัญหาบาดเจ็บของเขาทำให้หลายคนไม่ค่อยเชื่อว่านักเตะจะสามารถทดแทนซาลาห์ได้ อย่างไรก็ตามหากเคียซ่าเรียกความฟิตได้เต็มที่ ศักยภาพของเขาถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว และที่สำคัญนี่คือนักเตะที่มีความหลากหลายอย่างแท้จริง โดยเฉพาะความสามารถในเกมรุกจากสถิติของ Transfer Market เว็บไซต์ชื่อดังระบุว่า สตาร์ชาวอิตาเลียนเป็นผู้เล่นที่เล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก และผลงานก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ซึ่งนั่นคือจุดเด่นของเจ้าตัว ปีกขวา เก้าสิบสาม นัด สามสิบสาม ประตู สิบสี่ แอสซิสต์ หน้าต่ำ หกสิบเก้า นัด สิบห้า ประตู สิบ แอสซิสต์ ปีกซ้าย หกสิบเอ็ด นัด สิบเอ็ด ประตู สิบสาม แอสซิสต์ มิดฟิลด์ฝั่งขวา สามสิบเจ็ด นัด เก้า ประตู แปด แอสซิสต์ หน้าเป้า สิบเจ็ด นัด สาม ประตู สี่ แอสซิสต์ มิดฟิลด์ฝั่งซ้าย สิบเอ็ด นัด สี่ ประตู สาม แอสซิสต์ อย่างไรก็ตามประเด็นสำคัญก็คือเคียซ่าจะยืนระยะยาวได้ไหม บิลสื่อชั้นนำของเยอรมันรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะทำการทุ่มเงินในการคว้าตัวคาริมอาเดเยมีปีกตัวเก่งจากบริษัทดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานระบุว่าหงส์แดงกำลังมองหาปีกรายใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนครั้งหน้าเนื่องจากความไม่แน่นอนในอนาคตของโมฮาเหม็ดซาลาห์ในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรที่สัญญาฉบับเดิมจะสิ้นสุดลงในหน้าร้อนนี้มีการพบเห็นทีมแมวมองจากสโมสรลิเวอร์พูลเข้าไปชมฟอร์มการเล่นของปีกทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้อยู่สม่ำเสมอหลายครั้งในบุนเดสลีกาทั้งนี้ยังมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเป็นเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวอาเดเยมีไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าอีกด้วย ถ้าจะบอกว่าหาตัวแทนโมซาลาห์ผมว่าไม่มีทางหาได้ในตอนนี้แน่ๆครับเพราะเขาเป็นตำนานขนาดนี้แต่ถ้าจะบอกว่าหาตัวทดแทนที่อาจจะพอมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนซาลาห์ผมคิดว่าคาริมอาเดเยมีเองก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบซาลาห์ได้ในอนาคตข้างหน้าเพราะเรื่องแบบนี้ต้องการเวลาพิสูจน์เท่านั้นแต่ศักยภาพของอาเดเยมีและสไตล์การเล่นอายุประสบการณ์ในการลงสนามกับทีมตัวจริงทุกอย่างตรงสเปคลิเวอร์พูลเลยทีเดียวนะครับ บีอินสปอร์ตรายงานว่าในการสัมภาษณ์ของโมฮาเหม็ดซาลาห์มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาพูดถึงสไตล์การเล่นของเจอร์เก้นคล็อปกับอาร์เนอร์สำหรับทีมลิเวอร์พูล เอฟ ซี ได้ดีมากๆสั้นๆแต่เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนและเขาอธิบายได้เห็นภาพจริงๆกับเจอร์เก้นคล็อปสไตล์การเล่นของเราจะสม่ำเสมออยู่ตลอดและเขามักที่จะกำหนดวิธีการเล่นของเราให้เข้ากับทีมใดก็ตามที่เราจะเผชิญหน้าด้วยเสมอและมันเป็นแบบนั้นมาตลอดแต่กับอาร์เนอร์แน่นอนว่าเรามีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีแต่บ่อยครั้งที่เขาก็มีการปรับเปลี่ยนและแก้เกมในระหว่างการแข่งขันและมันมักที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เรากำลังเจออยู่กับทีมที่กำลังเผชิญหน้าด้วยในเวลานั้นมากกว่า อย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้อาร์เนอร์มักที่จะแก้ไขในทันทีทันใดเมื่อสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาวางเอาไว้เขาไม่ได้รอให้นักเตะคนนั้นจะดีขึ้นโดยเฉพาะกับผู้เล่นที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปแล้วในสนามเวลาที่อยู่ในสนามทำไม่ได้ดีตามแผนนักเตะคนคนนั้นมีเวลาของเขาเองแล้ว ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานการให้สัมภาษณ์เฟอร์กิลฟานไดหลังชนะโบโลญญา สองต่อศูนย์ ผมเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ไม่พอใจกับผลงานของทีมหลังจบเกมนี้เราควรทำได้ดีกว่านี้หากเราต้องการบรรลุอะไรบางอย่างในฤดูกาลนี้และเราต้องทำให้ดีกว่านี้ครึ่งแรกเรายังไม่ดีพอเลยเป็นเพราะเราเสียโอกาสและครองบอลไม่เก่งส่งบอลไม่แม่นยำเท่าที่ควรเราควรจะดีกว่านี้ในจังหวะพื้นที่สุดท้ายหลายครั้งที่เราไปถึงจุดนั้นและตัดสินใจผิดการส่งบอลจังหวะสุดท้ายของเราเราทำได้ดีกว่ามากแต่แน่นอนว่าเราสมควรได้รับชัยชนะแล้วในเกมนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ